วี น้ำหนัก48 โลแกสุดยอดเลยนางงามเลย น้ำหนัก48 โล 48 โลเปรียบกูเว้นตัวเดียวเจ้าเข้านำคาง ไม่อันนี้กูแล่งตีเลือจากรอยมาแล้ววัน 148 เห็นไหมไอ้รอดความอ้วน ลดแล้วกูเจออุลาอูหมายแล้วนั้นหนึ่งวันก่อนเห็นแม่มปวดใจก็ไปแล้วติดเปรตยังมุนไม่รอด เอวมันเต่าวงพอดีเลยมึงคิดเลย เด้อเมีย140เลือโลวังนี้ขึ้น179เลย โยเลยไหมเนี่ยโยมึงรับบานก็กางเกงในไหมกูตัวที่ มึงไปน้อยป้าไปตำมุงนี่ ครึ่งแล้วนอนก็ตั้งหาดใหญ่เลยทีนี้ แล้วไงเปรตอยู่ปะนั้น แต่เมียกูแข็งไงแก้วกับป้าตัดยาง ตัดยาง ยางเช้าละ200 แผ่นตัดคนเดียวไม่ต้องเคยช่วยตัด คนยิ่งพี่ได้ตัดยางคนเดียวเช้าตั้ง200 แผ่นขวามาจ่ายไหม ไม่จ่ายก็ใกล้เคียงเลยเอาแต่ โจเมียกูได้เมียกูอันขึ้นเปล่าวันจ้ำปันน้อยโล คนยิ่งขึ้นเปล่าวันซ้ำปันน้อยมึงอย่าโบกว่ามาจ่ายไหม ไม่จ่ายก็ใกล้เคียงแล้ว พ่อไม่ต้องโบโซเมียกูได้เมียกูอันเกิดลูกต่างว่านได้ดู คนยิ่งเกิดลูกต่างว่านกว่ามาจ่ายไหม ไม่จ่ายก็ใกล้เคียงแล้ว <laughs> ถึงหางก็ไม่คืนนิ้ว ก็ไงโจ้ใกล้เคียงว่าเผื่อน หล่าหมอกจอกกะเปรตก็อีเอาแรงเปรตอยู่ปะนั้นปล่อยไม่เคยเอาปล่อยเลยเนี่ยแต่มาดูโต๊ะ กูชอบนี่กูนาดใหญ่นี่น่ารักนี่ กูนาดใหญ่นี่ไม่ใช่ว่าโยเราขนาดแค่ก็คอกเลยยังหนังจีบก็ด้วยนะลุง น่าลุงนั่งแต่ว่ากำกูเห็นใหญ่อันสัก70เดือนเนี่ย คนชายอันสักประมาณ80คนยิงอันนั่งอยู่บนเก้าอี้คนชายมาตึงกิดเนี่ยตามเนี่ย ปลูยังน้อง ก็มากไอ้บาทหลวก ก็มากเลยจีบนี่กูเห็นยิ้มปากวำมาสักเสียงแล้วคุณแกน คนชายอันว่าน้องมีลายไหมน้อง คนยิงอันว่าโลกขึ้นนายจ้องไล่ไม่ได้ลิ้นเตี้ยวะ ปลูยังน้อง <laughs> อย่าเปรต นายพูดแก้วกับนายเปียกเรียนติดนี่เจ้าก็ต้องสำนึก ไม่มวยเตอร์หายได้ว่าเจ้าที่จบไปจากวัดแรกนี้ลูกพูดแก้วครับ อย่างน้อยศาสนาของเรายังคงน่าเคารพลูกครับไอ้เปียกนี่ทำได้ได้มั่งกรวดน้ำก็ไม่ได้พอสั่งเกี่ยวแล้วว่าเป็นไตพูดเราต้องกรวดน้ำฮัดไอ้น้องที่พูดแก้วว่าตามกูระเบียกกรวดน้ำอีมีนาเบต้าพุทธบา บาทหลวงกูไปไหน จำวนโรคควัง อาจารย์ไม่บวชนะมันจักตีพอได้โรจักจีนจักตำฉันบวชได้ตีแล้วลูกวันก่อนป้าไปตรวจสอบตีโกนางโดย ก็ค่อยไหว้ปัจจัยปลาเปียกเล่นฝันต่างงาน เล่นใจค่อยไหว้ปัจจัยให้ แล้วเพื่อนอียิ่งอยู่แล้วยังหนังโลอยู่ ก็อียิ่งอะกับปลาแล้วตอนหน้าควังมันเตโกจอกประกาศ จะเตโกจอกว่ากันดีเจ้ามันเดินไปตึงมันบอกโบใกล้ตัวว่าประจวบคีรีขันธ์ชั้นสาม เฮ้ตึงแกนมาไม้ไปตึงก็ไปตึงที่ตำซื้อแกบอกกันแกว่าผมชื่อนายมิงจบป.4มีเมียแล้ว ใช่แกนึกว่าคนที่มาซื้อคนแกชื่อประจวบนามคุณคีรีขันธ์เลยจบชั้นสามเนี่ย แกมจบชั้นสี่มีเมียแล้วชื่อนายมิง แต่งใต้ห้องแต่เหล่าเปรต พี่ มันก็เหมือนกูแหละใจ เก่งแต่ได้กัน คอยไอ้โต้นะ มันว่าไปกรุงเทพก่อนเห็นไหมแกไม่จ่ายได้ลบหลายวันไปอยู่กรุงเทพ มึงลงไอ้โตมันจะลงไม่ตังเรียกอารถแต่ตังกูยังลุย เห็นไหมครับไอ้ตีกูไม่ครับมันกูไม่รถลบ ไม่รถลบ จอยแกไม่รถลบมึงก็รู้แล้วเจอว่ากูนี่จบจันทีหันจบป.4คนมันกวน แต่จบป.4แล้วแกเลยกับไม่รถลบโบไม่เคยไปกรุงเทพมันมาดูเลยแม่มรถเที่ยวกรุงเทพก็มีแต่รถป.1กับรถป.2พี่เด้อ เอาลูกเอา จอยแล้วกูจบป.4แล้วกูรังไรแค่รถป.1ไอ้ช่วยวานกูละ <laughs> ไม่เก้กูเก้ทำไร แล้วมึงได้รบรถร้อยครับรถควาย ไปเจอตัวรถควายเจอตัวรถควายไปเจอตัวรถควายกูตามเด็กใกล้ตัวว่าเห็นนี่ไม่ทราบว่ารถควายนี่มีกี่ชั้นเด็กว่ามีชั้นหนึ่งถึงชั้นสามมึงขึ้นเลยมึงขึ้นเพื่อกูยืนหนึ่งปักนะกูจบชั้นสี่ละ แต่ตำพื้นได้กลับบ้านกูเจอตัวลังคา หนังไก่อดมาตั้งแต่เพชรบุรีนู้นปล่อยแรงแล้ว รำการกลั้นกว่าป้า แต่ว่าไอ้แก้วเล่แล้วเล่แล้วก็เหมือนเปรียบกับจตุพร แล้วปองมันกลางคอกกันมั้งโอ้ยเรื่องหวาเผือนเนี่ยใจน่าใหญ่เปรตนี่ มันโน่ตัวไม่ใจรถไปก้าวจ้วมเด็กแกไปชัดเด็กอยู่หน้าตู้จ้วมดีผมไม่ต่อย ทำไมนิสัยมึงเลวแบบนั้นอ่ะ แล้วกูตั้มแล้วที่ตัวมึงไปจัดใส่เด็กที่อยู่หน้าตู้จ้วมไม่ใช่กูเครียดเด็ก กูเครียดพ่อกับแม่มันนู้ จัดเปรตที่เจ้ามันใจไอ้ลูกมันเหี่ยวใส่กู อย่าเหี่ยวตีปืนแต่ลูกมันช่องนี่ลูกเหี่ยวใส่โตแต่ลูกเหี่ยวใส่โต เนี่ยเปรตมาใจลูกเหี่ยวใส่กู กูมันจะกูอยู่ว่าเด็กเหี่ยวใส่แกต้องการใจกันใช่ไหมรู้แล้ว การุณแก่ตาย ใกล้กอบกะกอบกูมาแล้วครับไอ้โต ซอยปรำได้เรื่องกินกลางวันแรกเรื่องกินพอกลางคืนนอนบื้อ คืนว่ายกขึ้นจี้กวานกูแก่ตาย มึงยกขึ้นจี้กวานไอ้แก้วใจไอ้โตกูควันว่าได้กินเรียน กูเบนว่ายุ่มเรื่องแล้วนี่เรียนยกขึ้นเล่นปน เล่นจะใจอะเรียนไม่เล่นจำแบตึงกี้แล้ว มันบ้าอยู่แต่เรื่องกินเรื่องแดกชอบทั้งนั้น ชอบไปปีนี้เรื่องกิน เฮมาร้านน้ำจ้าตัวเจ้า มากินน้ำจ้าไม่จากโก้ยปลาต้องโกก็ตอดตังไว้โตก็จริงไหมเนี่ย ไปจี้ก้องก็ใจปลาต้องโกก็ตอดตังไว้เครียดกูนี่ ลุงเนี่ยยังกอดติดกันอยู่ วันขึ้นเนี่ยยังรักกันกูมากูจีกจัดเลย กูจีกเลยกูจุ่ม จีกเลยกูจุ่ม จุ่มไม่ร้อยจุ่มเตะจิ้มมันนั่นเนี่ย ให้ร้อยเราเตะจิ้มมันให้ได้แกเตะก็จิ้มจากโก้ย มึงรู้จักไหมเตะก็จิ้มจากโก้ยแต่ว่าคนใส่เปล่ามันให้ร้อย เตะก็ใส่เปล่ามัน รถรุ่น ปอมมือจุ่มจากโก้ยกับรถรุ่น เห็นว่าใช่เปล่า มันจะเปล่าตั้งเปลือก เปล่าดิดเลวนี่แต่ก็กูดแต่ตึง แต่คนใส่เปล่ากับน้ำตาลปนกันนั้น เมา ยามึงกินเมากับจากโก้ยกลางตายอง มันลอยไรกว่างมันตกเลยไอ้ติดยาติก็ใส่เปล่าติด ติดเร็วๆติดก็ไปกล้วยอันอ๋อมอกอ๋อ แม่มึงเลยกินห่อหมกกับปลาต้องโข เป็ดตายองแต่มันเร็วๆแต่ก็จุ่มปลาต้องโขว่าเจ้าแต่ว่าใส่ใบกล้วยแต่ว่าไอ้สังฆทานนั่น สังฆทานก็เปิดน้ำก้าวหน้าไอ้เปรตเออ ไอ้แต่ก็ป้าไปตะไหว้พระไงนู่จนประทาน ป้าจนประทานไปไหว้พระกันนำตั้งโบสถ์เลย แก่ข้าวเหลืองไอ้ไร ปรำแต่เหลืองอีกิน โอ้ตังในใจกันมึงกินเลยยางกระโตกปนี้ตำเลยบ่เราตกไปนะ ทำไมไรมึงกินเลยที่ มันปลูกเปล่าไอ้ตองกูชื่อว่าปลูกเปล่าเปล่าลูกไล่ทางวังนี้เปล่าแป้งเปล่าแป้งเลยแก้วแต่มึงต้องคิดกันว่าเปล่ากี่ปีว่างเราอีขึ้นได้ผลผลิต เปล่าวัน10 ปีว่างเป็นลูกมึงอายุเท่าได้แล้ว60 ชาม แก80แล้วขึ้นเปล่าหรอเนี่ย ปลูกเปล่าวันนี้กินวันนี้กินไม่ได้กินได้กินเพื่อกินโลกติดโลกกันเนี่ย เราขุดขึ้นมาแกงแล้วเลยเคยว่าเลยเนาะ แล้วปลูกตั้งแม่มึงเนี่ยกูปลูกในป่าต้นยางพอมมึง ทำเต้าไรใจต่างอันแม่เต้ามึงเดินไปบ้านพ่อเต้ามึงแต่กูปลุกเรา หรือว่ายากับปูมึงอีไว้ตำตีพ่อชอบแลเต็มตาเม็ดโคตรเลยกู แรงเปรต ทำไรต่อไปกินเลยที่ไปอยู่ตรงกลางว่าออกเลย พวกแกออกทะเลมึงคิดดูที่น้ำมันแพงมันแพงก็เราหาปลาตีใหญ่มันเปลืองมัน ปลาอะไรแต่ไม่เปลืองมันปลาโลมานี่ ปลาโลมานี่ไม่เปลืองมันเปลืองใจได้โลนึงก็โลมาทีนี้ นั่นไปคว้าได้อยู่ในลี่ไม่ใช่ปูเราอยู่เดี๋ยว แย่งได้เปื่อยแย่งการุน โยจนนี่ตายแล้วแล้วเมียก็มาไม่โยพี่โยกูไม่จีบกัน ถ้ากูจีบได้ลุยกูถ้าจีบหญิงกูจีบคนแต่ว่าใหญ่เนี่ยกูชอบ ผู้หญิงตั้งปากใต้เปแต่ว่าใหญ่เป ผู้หญิงอาจใหญ่นี่ช่วยจริงอ้วนพร้อมกูไม่ว่าแต่ว่าข้าวตกขึ้นเลยแกข้าว ขนาดมาพบกูแต่ว่ากำคนหญิงอันผมอย่างข้าวเลยมึงแหละ แล้วมารยาทดีดูเวลาเดินมันคอมเรียบร้อย คนแก่กูไอ้เปรต ไม่จ่ายคอมหรอก ปีถึงยอดทองถ้าข้ามาอยู่พวกแกอยู่กันได้ไม่ปลื้มกับเราเพราะมันเป็นคนที่แบบคือมีเมียเป็นหลักครับ เมียเป็นหลักครับเมียผมรวยครับ อยู่ไหนอะเมียมึงอะบ้านผมใดบ่ยิ่งโยนาตาวีครับ แควนมึงโยนาตาวี